ยันต์หมูทองแดงใครก็บอกว่าแสบที่สุด พร้อมกับข้อดีข้อเสียและข้อห้ามของยันต์หมูทองแดงจะเป็นยังไงไปชมกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมูเตลูนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของยันต์หมูทองแดงนะครับผมเป็นยันที่ใครหลายๆคนก็บอกว่าเป็นยันที่แสบที่สุดนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมก่อนนะครับ คนในสมัยก่อนเนี่ยนะครับก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของการสักยันต์เรื่องของวิชาคาถาอาคมเรื่องของเครื่องรางของขลังที่ปลุกเสกขึ้นมาหรือว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่สามารถหาได้ตามธรรมชาติที่เรียกว่าของทนสิทธิ์นั่นเองนะครับผมและจะมีสัตว์อยู่ประเภทหนึ่งนะครับที่มีของทนสิทธิ์อยู่ในตัวของมันเองที่คนสมัยก่อนเนี่ยนะครับนิยมไปหามาเพื่อที่เอามาเป็นเครื่องรางของขลังนะครับผมนั่นก็คือหมูป่านั่นเองนะครับซึ่งของทนสิทธิ์ที่อยู่ในตัวของมันเนี่ยนะครับนั่นก็คือช้องหมูป่าและเขี้ยวหมูป่าตันนั่นเองนะครับถ้าหากหมูป่าตัวไหนเนี่ยที่มีช้องหมูป่าหรือว่าเขี้ยวหมูป่าตันเนี่ยหมูป่าตัวนั้นเนี่ยนะครับจะยิงไม่เข้าเวลาพรานป่าไปล่าเนี่ยนะครับจะต้องรอเวลาที่มันกินน้ำให้มันคายช้องหมูป่าออกมาก่อนต้องอาศัยจังหวะเวลานั้นแหละครับยิงมันถึงจะล่ามันได้นะครับซึ่งหมูป่าที่จะมีช้องหมูป่าและเขี้ยวหมูป่าตันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหมูป่าที่เป็นหมูโทนออกหากินตัวเดียวไม่อยู่กับฝูงนะครับผม ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของของทนสิทธิ์ในตัวหมูป่าความหนังเหนียวของมันและความหากินเก่งของมันอาจจะทำให้มันเป็นต้นแบบของยันหมูทองแดงก็เป็นได้นะครับ ซึ่งยันหมูทองแดงเองเนี่ยนะครับก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับผมและเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของยันหมูทองแดงเนี่ยนะครับก็มีหลายท่านมากเลยยกตัวอย่างเช่นหลวงปู่สมานสุธรรมโมซึ่งท่านเนี่ยนะครับก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์รวมหนังแห้งแล้วก็หลวงพ่อสุรินทร์ที่วัดลาดบัวขาวหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระและยังมีอีกหลายๆท่านเลยนะครับมาถึงข้อดีของยันหมูทองแดงกันดีกว่านะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะเข้าใจว่ายันหมูทองแดงเนี่ยเด่นในเรื่องของการค้าขายเด่นในเรื่องทำมาหากินนะครับแต่จริงๆแล้วเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องรองนะครับผมเรื่องหลักของยันหมูทองแดงจริงๆแล้วก็คือเรื่องของความอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้านะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเชื่อกันว่าแมลงวันนี่แทบไม่ได้กินเลือดเลยนะครับผมส่วนข้อเสียของยันหมูทองแดงเนี่ยนะครับจะทำให้เป็นคนขี้ระแวงขี้ตกใจนะครับผมแต่บางคนก็บอกว่าอาจจะทำให้เป็นคนขี้เกียจด้วยไอ้ข้อนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ยันหมูทองแดงหรือว่าเป็นที่ตัวบุคคลนะครับและข้อห้ามในการสักยันต์หมูทองแดงที่นอกเหนือจากข้อห้ามในการสักยันต์ทั่วไปเนี่ยนะครับบางสำนักนะครับอันนี้ผมขอย้ำเลยว่าบางสำนักอาจจะมีข้อห้ามว่าให้ละเว้นจากการทานเนื้อหมูนะครับผม มาถึงเรื่องที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่ายันหมูทองแดงเนี่ยใครๆก็ต้องยอมรับว่าเป็นยันที่แสบที่สุดนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับสักยันหมูทองแดงมาซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับก็สักยันหมูทองแดงมาด้วยเหมือนกันก็จะต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันเป็นยันที่แสบที่สุดจริงๆด้วยตำแหน่งการสักของมันที่อยู่ตรงก้นกบหรือว่าส่วนล่างสุดของแผ่นหลัง ตอนที่ได้รับการสักเนี่ยนะครับมันแสบมากๆแสบจนไม่รู้จะบรรยายออกมายังไงเลยนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นด้วยนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยนะครับหรือว่าตอนสักเพื่อนๆรู้สึกยังไงก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับอ้อแล้วผมก็มีคาถาของยันต์หมูทองแดงที่เป็นคาถาของสายหลวงพ่อสุรินทร์วัดลาดบัวขาวมาแจกให้ด้วยนะครับซึ่งคาถาก็มีอยู่ว่า ยังยังอุทังทังนะมะพะทะ ซึ่งคาถานี้นะครับเอาไว้ท่องเวลาจวนตัวเพื่อที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุ้มครองเรานะครับผมและระหว่างการท่องคาถาอย่าลืมนึกถึงหลวงพ่อสุรินทร์และก็นึกถึงยันต์หมูทองแดงด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับยันต์หมูทองแดงทั้งข้อดีข้อเสียข้อห้ามและก็คาถาที่ผมเอามาให้เพื่อนชมกันอย่างจุใจเลยนะครับถ้าหากว่าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยหรือว่าเพื่อนนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลูช่องครูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย